รถผู้บริหารปลดประจำการนะคะ คันนี้ใช้งานได้ สอง ระบบกับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ Option ล้นๆ จัดหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง แปดแสน บาทลูกค้าขาประหยัดเงินไปได้ แปดแสน บาทเลยนะ คันนี้สภาพเดิมๆเลย การันตีโครงสร้างนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หมื่นสี่พันสามร้อย นะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ Option ล้นๆ จัดหนักจัดเต็มเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto นะคะ มีกล้องด้านซ้ายให้ด้วย กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นะคะ สวยๆหรูๆนะคะ รถผู้บริหารปลดประจำการ มีแอร์หลังให้ด้วยลูกค้าขา บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคัน ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆสไตล์ผู้บริหารหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะใช้งานได้ สอง ระบบด้วยนะคะ เป็นตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ Option ล้นๆประหยัดน้ำมันนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันทันทุกเคคะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งไม่มีชนหนักการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ราคาค่าตัวเหลือเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามหน้าจอนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ อันนี้คือนัดกดสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะคะ กดได้รีโมทเลยนะคะ จะมีปุ่มวงกลมตรงนี้นะคะ แล้วก็สตาร์ทให้อัตโนมัติเลยนะ ลูกค้า Option เนี่ยล้นๆอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะอ่ะมาดูรายละเอียดของรถกันเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่ทอผู้เท่า สามสามเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ดีไซน์ให้สวยงามเลย ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงสันเหลี่ยมโคมมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime โคมไฟเดิมๆขาวๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะหน้าตาแบบนี้มีให้ครบสองดอกเลยตัวจริงตัวสำรองนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะ ออปชั่นล้นๆเลยนะ เป็นรถปลดประจำการมือเดียวสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ย เส้นคมโค้งมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ส่วนตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางปี สองพัน ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยางยังปีใหม่อยู่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยเครดิตดี เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านคันนี้นะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจรีโมทระบบระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้ Honda มีติดอยู่ครบนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ สภาพเดิมๆพร้อมใช้เลยนะคันนี้สำหรับภายในนะคะนี่เลยลูกค้าขาภายในเป็นโทนสีดำเบาะปรับออโต้นะคะ ลูกค้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะ ภายในโทนสีดำมือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวเบาะคนขับเนี่ยเขามี memory set ให้ด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าปรับเซตระดับเบาะคนขับได้เลยนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นพวกระบบความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ ระบบเตือนการชน ระบบชะลอความเร็วนะคะ มีให้ครบเลยลูกค้าขาระบบเตือนการออกนอกเลนก็มีนะ แถมมีในส่วนของ Honda Blind Spot มาให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นกล้องด้านข้างนะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ จะมีกล้องมาให้แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องสตาร์ทรถกันก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราสตาร์ทวอร์มเครื่องจากด้านนอกนะคะ ถ้าเปิดประตูข้างหน้านะคะ ลูกค้าก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทต่อได้เลยนะคะ ระบบภายในก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนหกพัน โลไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์ก็ไม่นะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายได้ปกติเลยนะคะ ออปชันล้นๆอยู่แล้วมาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ มีระบบนำทาง Navigator นะคะ กล้องถอย มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกล้องด้านข้างนะคะ Blind Spot ก็มีมาให้นะฝั่งด้านซ้ายนะคะ แล้วก็กระจกมองหลังด้านซ้ายเนี่ยเขาปรับให้ออโต้ด้วยนะคะ เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนะคะ สังเกตดูนะตรงกระจกนะคะ เขาจะปรับมุมองศาให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ บอกเลยว่าออปชันคันนี้จัดหนักจัดเต็มจัดมาให้แบบล้นๆแล้วนะคะ เป็นตัวใช้งาน สอง ระบบด้วยนะ น้ำมันบวกกับตัวไฮบริดนะคะ แล้วก็นี่เลยมีปุ่ม Econ มาให้นะคะ มีปุ่ม อี วี Mode มาให้ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า มีเบรกโฮมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะ ออปชันเนี่ยล้นๆเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆ สภาพพร้อมใช้เลยนะคันนี้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีถอดไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จาก หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหลือแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หายไปจากป้ายแดง แปดแสน บาท ลูกค้าขาคุ้มค่าแน่นอน คันนี้เอาไปใช้งานได้ยาวๆนะ ออปชั่นล้นๆ สวยๆ สไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ นั่งเย็นๆปลอกกันสบายๆ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้นะคะ ที่วางแขนด้านหลังนะคะ มีมาให้ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ แล้วก็นี่พลาสติกสองฝั่งนะคะ เบาะด้านหลังพลาสติกยังดึงออกไม่หมดเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพสวยมากคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มีม่านบังแดดด้านข้างซ้ายขวามาให้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชั่นล้นๆ สวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหาร ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ตามเบอร์โทรหน้าจอ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้นะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ด้านล่างเนี่ยคือดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วสามโอกาสนะคะ เป็นแบบ shark fin หรือว่าครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ มาดูกันต่อบอดี้ด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้าง ถาดท้ายมีแถมมาให้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ เขาจะมีตัวที่ดึงดันเบาะดันพับเบาะให้นะลูกค้า โครงสร้างเดิมทั้งคันพวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตรอยซีลคือเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านหลังนะคะ คานด้านในเนี่ยตรงๆนะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยบอดี้ด้านล่างนะคะคันนี้ จะเป็นชุดซ่อมยางนะคะ จะไม่มีล้ออะไหล่ให้อุปกรณ์แม่แรงครบบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะลูกค้าสามารถเช็คประวัติเช็คข้อมูลกับศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนลูกค้าขาเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ พวกระบบไฮบริดนะคะแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยทางศูนย์ของ Honda เขามี warranty มีรับประกันให้อยู่แล้วนะคะ พวก warranty แบตไฮบริดยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะห้ามพลาดเลยนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคันนี้ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พันสามร้อย นะคะ ขอลูกค้าเงินเดือน สามหมื่น ขึ้นนะ เงินเดือน สามหมื่น ขึ้นออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ ภายในสวยๆไม่มีช้ำนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเดิมๆสีเดียวกับตัวรถแล้วก็แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจนเช็คข้อมูลเช็คประวัติกับศูนย์ Honda ได้เลยนะ รถมือรถมือเดียวสภาพเดิมๆนะคะ Option ล้นๆเลยแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะโลโก้ Honda มีติดอยู่ครบกุญแจสำรองครบนั้นแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ ก็คันนี้ใช้งาน สอง ระบบนะคะ เป็นน้ำมันบวกกับระบบไฮบริดหรือว่าไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อน mark แต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ พวกสติกเกอร์บาร์โค้ด part อะไหล่ต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเขยื้อนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบ สติกเกอร์บาร์โค้ดคำเตือนต่างๆ ครบเลยนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน สภาพเดิมๆสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อรถออกไปแล้วตรวจสอบเจอว่ารถของเรามีข้อใดข้อหนึ่งนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง เอาหลักฐานมานะคะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีใบเซอร์ออกให้นะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำนะคะ เข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะ รับรองว่าลูกค้าได้รถไปเนี่ยสวยๆ คุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ การันตีให้ทุกคันเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ Accord สองจุดศูนย์Hybrid ปี สิบเก้า นะคะ รถมือเดียวสภาพเดิมๆ สวยๆ นะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ค่าตัวเหลือ แปดแส สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ